พี่น้องบอสบิ๊กเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่ มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์บอกเลาว่า ให้เก็บบ้านหลังใหญ่ไว้ให้ลูกอยู่ตอนใหญ่ว่าซั้นไปฟังคำตอบที่ได้ พี่น้อง บอสบิ๊กเลาเป็นคนชัดเจนเสมอเนาะไปฟังว่าเลาสิเว้าว่าจั่งใดกับ เอฟ ซี
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านฟินคลับ อยู่หน้าร้านฟินคลับพี่น้อง ไลฟ์เพจร้านวันนี้ วันนี้ไลฟ์เพจร้านฟินคลับ สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วอุ้ยลืมใส่สร้อย ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แชร์ แชร์ เห็นว่านักร้องดาราก็จองโต๊ะมาเที่ยวร้านคืนนี้เยอะมากเลยอ่ะ สวัสดีนะครับ <coughs> ตื่นแล้วตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้วบอสตื่นแล้ว บอสตื่นเราบอกกันแล้วมาไลฟ์สด ไลฟ์สด บอกพี่บอกน้อง นะครับมือนี้ เฮาอยู่ที่หน้าร้านฟินคลับตอนนี้นะครับ บรรยากาศของวันคอนเสิร์ตที่ร้านฟินคลับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรแต่ว่าคนจองโต๊ะเข้ามาเยอะมาก นะครับ นักลงนักร้อง เดินทางกันมาเที่ยวเยอะมากคืนนี้ นักหลอกนักร้อง เดินทางเข้ามาเที่ยวหลายมือแรงพี่น้อง ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมแชร์เข้าไปใน เอฟ ซี แฟนคลับลูกค้าโตเกียวมิวสิก ให้ได้พากัน สนุกสนานกันคืนนี้นะครับกับที่ร้านเราคืนนี้ <coughs> ขอว่าเสียงกันพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้กับ เลิศอยู่ โอ้ยรถเยอะมากเลยอ่ะข้ามก็ไม่ได้ วันนี้หล่อมากขอบคุณนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่กินข้าวเย็นเพราะว่ารถหุ่นอยู่ ก็เลยหิวข้าวตอนนี้ก็เลยหิวเข่าซ้ำ อันนี้นะครับ ฝ่ายใหญ่ใบเตะแล้วเหมือนแรงสีมา ร้านฟินครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คะแนนพี่น้องน้ำแข็งกำลังมาลงแล้วนี่ น้ำแข็งกำลังมาลงงานเหมือนแรงเขาแล้ว นี่นะครับน้ำแข็งรับประกันความเย็น รับประกันความเย็น อยู่หน้าร้านพี่น้อง วันนี้เห็นว่าเต้าหยองจองโต๊ะแล้ว เต้าหยองระเบียบวาทศิลป์จองโต๊ะแล้ว เออ พร้อมคณะเพื่อนๆในวงการจองโต๊ะแล้ววาสัน เพื่อนๆในวงการจองโต๊ะร้านฟินขับแล้ว เรียบร้อย <coughs> นะครับ มีความสุขหน้าตาก็เลยสดใส พรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับไปยโสอีกเนี่ยต้องไปโอนที่อีก มื้อต้องไปโอนที่พี่น้อง พรุ่งนี้ต้องไปโอนที่ประมาณแปดโมงเช้าเสร็จจากนี้อีกต้องนั่งรถกลับไปอีกโอ้ เสร็จจากงานที่นี่คืนนี้ต้องนั่งรถกลับไปยโสไปโอนที่ โอนที่โอนทาง ขายใกล้จะเบิดแล้วพี่น้องมันใกล้สิแล้วเราพอจะไปโอนมันแล้วเมื่อยกว่าเรา โอ้ยกูเป็นเด็กแว้นข้างไหน คลาสีดา กำลังจะด่ากำลังจะปอย เมื่อคืนเลิศมากเมื่อคืนคนเยอะมากเมื่อคืน perfect มาก คำหนึ่งที่ผมอ่านไปอ่านในคอมเมนต์เนาะเขาบอกว่า คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า จากด้วยน้ำตากลับมา ด้วยความสำเร็จ จากด้วยน้ำตากลับมาด้วยความสำเร็จ ร้านฟินขับไม่รถไม่รถตำรวจก็รถเรือนจำผ่านทุกวัน กับรถพยาบาล มือนี้คอนเสิร์ตใบเตยอาสยาม คอนเสิร์ตใบเตยอาสยามนะครับบ้านหลัง <coughs> เขาจะได้เปรียบฟินขับบอก เธอปากหมดขายตัวฉันไหม ขายตัวหมดแรงนี่ ขายตัวออนไลน์ ไป เมื่อคืนคนเยอะมากบอสไปเบิ่งมาแล้วเห็นบ่ล่ะ เบิ่งกับหูดูกับตา คือเบิ่งว่าเบิ่งกับตาฟังกับหูตี ไปฟังกับหูไปดูกับตาพี่น้อง เมื่อคืนสนุกมากคนดูจนเลิกเพราะ คนดูจนเลิก ตีสองจริงๆเมื่อคืนสนุกเมื่อคืนม่วนมากเหมือนเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง เหมือน feel เฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง วันนี้เตรียมความเรียบร้อยแล้วนะครับ จะพาไปดูบรรยากาศแล้วเนี่ยบรรยากาศทีมงาน อาจารย์ดนตรีก็มา check sound แล้วมา sound check แล้ว นะครับ เพิ่นมา sound check sound อย่างแล้วพี่น้องบรรยากาศ คืนนี้นะครับ ทีมงานนักดนตรีใบเตยอาสยาม เพิ่นมา sound แล้ว สวัสดีนะครับ โอเคไหม โทรหากันยัง ฮะ เอาซ้ำได้ละ ระหว่างไหนสนะ เพิ่นก็บ่มีเอี่ยมีหยังตะกล่องยังกล่องเขาเนาะ บรรยากาศคืนนี้นะครับจะไม่จัดตัวว่าอาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีทีมนักดนตรีเขา อ่า มาเตรียม ทีมงาน นักนักดนตรีของใบเตยอาสยามมาถึงแล้วนะครับ ใบเตยก็ผมเมื่อเช้าก็รับเราเอารถไปรับให้แล้ว เมื่อเช้าใบเตยอาสยามบอสบี้เอารถไปรับแล้ว รับถึง ถึงสนามบินนะครับรถตู้สองคันดูแล รถตู้นักดนตรีหนึ่งคันแล้วก็ นักดนตรีหนึ่งคันราคา ใบเตยหนึ่งคัน รถรับส่งเอารถตู้ค่ายเพียงไปรับมาละพี่น้อง เอารถตู้ค่ายเพียงไปรับนั่นแหละ จากไปด้วยน้ำตากลับมาอย่างราชสีห์พะนะอ๋อเหรอ เราก็ไม่อยากพูดคำว่าราชสีห์เนาะเราก็ไม่รู้เป็นเราเป็นราชสีห์หรือเป็นราชอะไร อืม ห้องกับปากกาบอกว่าราชสีห์หรือราชหยัง ความสำเร็จ นั่นแหละ ก็ใครที่ อยากรับชมออนไลน์คืนนี้นะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวปะทะนะครับผมก็คือเอกกันเลยเพราะว่าคอนเสิร์ตโตเกียวจะคืนรอบสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับแล้ว หกทุ่ม ครึ่งนะครับจะเป็นของพี่ใบเตยนะครับแสดงคืนนี้ สามทุ่มโตเกียว สี่ทุ่มโตเกียว ห้าทุ่มโตเกียว หกทุ่มกว่าเป็นพี่ใบเตยขึ้น พี่ใบเตยอาสยามขึ้นหกทุ่มกว่านะครับ ยาวถึงตีหนึ่งกว่าเล่นชั่วโมงกว่า เล่นชั่วโมงกว่าพี่น้อง อืม แล้วคืนนี้ใครอยากดูการแสดง สรุปยอดโรงเรียนหรือยังครับบอส เออ เดี๋ยวแม่คิงน่าจะโพสต์วันนี้ครับแม่คิงกำลังรวบรวม ยอดยอดบริจาคโรงเรียนออนไลน์เนาะออนไลน์ที่โอนเข้าบัญชีโรงเรียนโดยตรง นะครับ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดขายตั๋วเพราะว่า มีน้องๆโตเกียวเข้ามาแสดงด้วย แล้วยูริ ยูริเข้ามาร้องร้านฟินขับครั้งแรก ยูริเข้ามาร้องร้านฟินขับครั้งแรก บักลายูริอืมเป็นราชบุรีจ้าเออ ราชสีห์กับบักกาวาพี่น้องเพนจิวาตู่เพนจิวาเข้าวาตู่ บัตรออนไลน์จิ้มลิงก์เลยจิ้มกดตรงนี้เลยนะครับซื้อบัตรออนไลน์ตรงนี้ ซื้อบัตรจองตั๋วออนไลน์ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หน้างานโต๊ะน่าจะเหลืออยู่สี่ห้าโต๊ะอยู่ แต่คิดว่าคืนนี้น่าจะล้นร้านเหมือนเดิม คืนนี้น่าจะล้นร้านฟินคลับ ขนาดเต้าหยองยังลา ยังลาเวทีเรามาเต้นลาหรือหยุดงาน ขนาดเต้าหยองอ่ะ แล้วทีมงานอ่ะ ยังต้อง มาฟินคลับ คิดดู เต้าหยองยังต้องมาฟินคลับ ไม่ให้กำลังใจบอสแล้วเสร็จนี้บอสพรุ่งนี้บอสต้องไปบอสต้องบินไป มืออื่นบอสต้องบินบินพะนะต้องนั่งรถไปโอนที่ ขายที่ได้หมดแล้ว ส่วนเรื่องของอัน หลังใหญ่นั่นกำลังตกลงราคาอยู่เพราะขายราคาแบบ ขายราคาขายถิ่มทื่อๆนะ ขาย เอาแบบว่าไม่อยากแบบมันเก่าอยากให้คนที่เขาพอมาอยู่มาอยู่มันแบบมีความสุขซะ มาหลังใหม่เนาะ ซื้อตัวเพจไหนคะเพจโตเกียวจ้า เพจโตเกียวปักหมุดให้แล้วนะจ๊ะ ซื้อเพจรับชมออนไลน์ดูโตเกียวมิวสิกนะครับ จิ้มเลยแล้วก็ หกทุ่มพี่ไอพี่อาพี่ใบเตยขึ้นนะครับ เมื่อนี้เขาจะบอกเต้ายองขึ้นไปเด้าวันนี้บอบบี้จะบอกเต้ายองขึ้นไปเด้าด้วย มื่อนี้เขาจะบอกเต้ายองขึ้นไปเด้าสักเอใบเตยได้มาแรงลาไปเต้น เป็นแดนเซอร์ มื่อแรกสิบอกเต้ายองขึ้นไปเต้นเป็นแดนเซอร์ เลิศเลิศประธานนุ่มโหด ประธานหนุ่มโหดเลิศเลิศ จบจบ สับสับ บ้านยังขาย บ้านขายทิ้งโลดคาเฟ่คือนานย้าย อ๋อเป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับ ตอนนี้แจ้งไปแล้วแจ้งผู้อยู่อาศัยออกไปแล้วถ้าไม่ออกตามกำหนดก็ต้อง ดำเนินคดีบุกรุกแค่นั้นครับ ร้านฟินคลับยินต้อนรับนะครับคืนนี้บอสบิ๊กอยู่ร้านนะครับ หลังใหญ่ใครจากบาทจ้าทักหลังไมค์เลยจ้าเพราะตอนนี้มันมีสามเจ้า แปดไร่แปดไร่อาณาจักร อาณาจักรแปดไร่น่ะ ติดต่อมาสามเจ้าแล้ว ติดต่อมาสามเจ้าแล้วพร้อมแล้วเศรษฐีเมืองมุกดาหาร เศรษฐีเมืองมุกดาหารเศรษฐีเมืองอำนาจเจริญ อำนาจเจริญนี่โอนมามาจำแล้ว โอนมาจำแล้วแต่ส่วนของ ต่อเสียแต่ส่วนของบ้านหลังไงเราก็อาณาจักรแปดไร่น่ะ รอก่อน ไปหนุ่มพระบ้าบน โกดังขายได้ยัง ขายได้แล้วจ้า อ๋อได้จ้ามาเลยครับมาเลยครับผม บอกแอดมินแก้ไขให้แล้วจ้า เอาลูกมา ขอบคุณนะครับ คืนนี้คอนเสิร์ตใบเตยอาสยาม อย่าขายกลุ่มปิดบ่อยจ้าหาเงินไม่ทัน ถ้ารอบไหนไม่ทันก็ข้ามก่อนก็ได้นะครับ ก็ทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตมันก็มีค่าใช้จ่าย ทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตมันก็ต้องหาต้นทุน มา support น้องๆในการ เอาตัวเกี่ยวมากกับเราเขามาฟรีให้น้องเขาจ้างเขามาแหม เขาก็จ้างมาแสดงให้มุเจ้าเบิ้งมวนๆเขาก็ต้องเอาเงินหมองนี่ไปจ่ายเด็กหน่อยน้ำไปจ่ายนักแสดงน้ำ ข่อยก็บ่ได้บ้านเสียเงินเนาะข่อยก็ เอาเงินจากมุเจ้าซื้อบัตรข่อยไปจ่ายเด็กหน่อยนั่นล่ะ ค่าตั๋วค่า แห้งเขานั่นน่ะ ค่าตั๋วค่าแห้งเขา มาส่งเครื่องดื่มแล้ว เครื่องดื่มมาลงบุมบัมบุมบัมแล้วพี่น้องมัน เครื่องดื่มมาลงบุมบัมบุมบัมแล้วร้านฟินครับ เห็นบ่ เครื่องดื่มบึ้มบัมบึ้มบัมแล้วก็มาส่งน้ำส่งอะไร แต่ละมือแต่ละเวียนข่อยพี่น้องเจ้าเบิ่งดู แต่ละมือแต่ละเดแต่ละวันแต่ละวี่ ปาด แต่ละมือแต่ละเวียนแต่ละเด walk in ได้นะครับมีโต๊ะเสริมให้อยู่ walk in ได้นะครับ โต๊ะยังเหลืออยู่สี่ห้าโต๊ะอยู่ walk in เข้ามาได้พี่น้อง มาเฉพาะศิลปินที่ขึ้นในรูปโปสเตอร์นะครับ ศิลปินมาเฉพาะในรูปโปสเตอร์ที่ขึ้นไป สวัสดีครับ คืนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้สำรองจองโต๊ะรีบโทรมาเลยนะครับที่เพจร้านฟินคลับขอนแก่นนะครับ ตอนนี้กำลังมาส่งเครื่องดื่ม น้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆที่จะรับรองลูกค้าคืนนี้มหาศาลมวลมหาประชาชน ที่สิบห้าหมื่นแรกพี่น้อง โซดงโซดา นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น นี่นะครับ คืนนี้รับประกันความสนุก enjoy แน่นอน เห็นว่าดูใบเตยก็คุ้มแล้วมาดูโตเกียวมิวสิกปะทะอีกพี่น้องแห้งสีเลือด ปานหยัง ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างมีการลงทุน ถูกต้องนะครับถูกต้องที่สุด ถูกต้องมากๆ ฝากร้านด้วยนะครับคืนนี้ เก็บไว้ให้ลูกอยู่นะคะหลังใหญ่ไม่เก็บจ้า เอาเงินไปขายแล้วไปฝากไว้ให้ลูกดีกว่า เก็บไว้ ลูกเสียว่าอยู่บอมันใหญ่มากมันมีลูกมีผัวมันไม่มี มีลูกมีผัวมีเมีย มันนี่สมอ่อนเสียอ่อนมาอยู่ในป่าในดงกันแต่ข่อยก็ยังมาสอน ลูกมันแทงบ่อยากอยู่ อยู่แล้วกับ ภาพเก่าๆเข่าสมอง มันมาสิอยู่สมัยนี้มันแหงเก่งคักเด็กหน่อยนั่น ย่าแต่มันมาหนูไม่อยู่จ้าเอาเงินมาให้หนูเลยหนูจะไปซื้อเองมันจะบานเสียลูกเฮาใหญ่ขึ้นมาเสียข่อยนี่พี่น้อง เสียค้ำข่อยรวด ลูกข่อยจ้างมันกับบ่อยู่ มันไม่ได้สิไปอยู่ในเมืองนะอย่างขุดหมองมันจะเลื่อนหมอง หมองมันอยู่หรอเจริญหูเจริญตาเจริญใจ แหงมันเป็นไงที่กรุงเทพจ้างก็บ่อยู่ดอกมันนอกมันหน้า บ่แม่นบ่แม่นคืออย่างซุ่มเฮาเด้พี่น้อง เขาสิอยู่นั่นอยู่นี่ ร้านอยู่ข้างหลังพี่น้องร้านข่อยบ้านเปิด ร้านข่อยเปิดประมาณ สามทุ่มสองทุ่มเขาเอาเขาแล้ว ฟินครับนั่น บ้านหลังอย่าเก็บให้ลูกเก็บไว้ทำไมลูกไม่อยู่หรอก เก็บไว้ก็เก่า ถอนออกมาขายออกมาไปขายไปให้ลูก บ่ใครก็จี ข่อยก็งง บางคนถามจริงไหมว่าแต่ละงานมีใครไปบ้างเขาแจ้งตามเพจ อ่านข่อยข่อยก็งงอยู่ แต่ข่อยก็ตอบข่อยงงแต่ข่อยก็ตอบทุกทุกครั้งอ่ะพี่น้องเพราะข่อยมากเบ้า <laughs> ข่อยมากเบ้ามากตอบอยู่แล้ว ครับ ข่อยมากเบ้ามากตอบอยู่แล้วมาแล้วเหรอแม่ สั่งอะไรบ้างแม่ เพลงนางนี่ดี เดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ ไปถามได้ว่า
เราจะโดนลีกไหมไม่น่าโดนหรอกเนาะ
โดนอยู่ ขอมันผ่อนนิดนึงได้ไหม แมนบอกแมนคักบอดถูก
ลดเสียงเพลงอีกนิดหนึ่งได้ไหมคะกลัวมันลิขสิทธิ์
อันนี้อะไรแม่
ยำข้าวโพดทอด
หรอ
ยำข้าวโพดทอด กินกับนี้จ้า ข้าวหมูกรอบ ได้แล้วเนาะน่าจะโอเค
เมื่อกี้มันหนักไป
ช้อนส้อมอยู่นั่นนะจ๊ะ
พี่พี่น้อง คิดไปอย่าง เฮียแม่มันก็สอนอยู่ดอก อยู่ไปมันก็บ่เจริญหูเจริญหูเจริญตา
โค้กหรือสไปซ์
อยู่ในป่าปานนั้นอยู่ในดงปานนั้น ฮะ
โค้กหรือสไปซ์
สไปก็ได้ เชี่ยคนนี้ ไปอยู่หมองมันไปอยู่หมองมันปั่นเงินปั่นท่องในผูหมองมันต่อยอดได้ผลหมองนี่ค่ายไปโล พี่น้องไปเตือนมาแรกนี่บอกเลยว่า มือแรกนี่บอกเลยว่าเป็นเด็กกับมวลมุจริอันนี้อันนี้ลาดเหรอแม่
ราดเลยก็ได้ค่ะ จ้า หมดแล้วแม่ใส่แค่นี้สำหรับสองคนพอดี
พอแล้วพอแล้ว ไหลเลย
สดร้อนจ้า
สัญญาเอก
เป็นจั่งใดจ้า คำตอบที่ได้ ชัดเจนเสมอแม่นบอสบิ๊กนี่แหละ เลาเป็นคนเว้า ชัดเจน โป๊กโป๊กโลดเนาะพี่น้อง ให้มันแล้วมันทั่ว แม่นความเลาเดะ แม่นแท้ลูกเพิ่นไปใหญ่อยู่กรุงเทพกรุงไทแล้วมันบ่อยากมาอยู่ดอก บ้านนอก แม่นบ่พี่น้อง มันอยู่ ในเมืองแล้วเด็กน้อยน่ะมันมักในเมืองแล้ว ขายคือเลาว่าหั้นล่ะดีแล้ว ปล่อยไว้ก็เป็นบ้านเก่าบ้านรกบ้านร้างไปซื่อซื่อแม่นบ่พี่น้อง บ่มีคนมาอยู่ เสียค่าไฟค่าน้ำค่าหยังทิ้ง ขายแล้วก็เก็บเงินใส่บัญชีไว้ลูกใหญ่ขึ้นมา มันอยากได้หยังก็ให้มันไป เงินตัวนี้ก้อนนี้เก็บไว้ให้ลูก แม่นบ่พี่น้อง ถูกต้องแล้วล่ะ เลาเฮ็ดถูกต้องแล้ว คือเลาว่านั่นล่ะ เก็บไว้ไปอยู่แล้วแล้วมันก็สิคิดตั้งแต่ภาพเก่าเก่าวนเข้าสมอง มันบ่เจริญหูเจริญตาเจริญจิตเลาว่า แม่นความเลาเนาะพี่น้อง ถูกต้องล่ะ